สวัสดีครับมาชม เต้จุฬานะครับ กับ พม่าบอยปลอมนะครับ เหลี่ยมนี้หลังเท้าล่างอย่างเดียวนะครับ นะครับ โอ้โหขึ้นนำ ยังไงครับ ตอนนี้สกอร์ยังไงครับเอาครับเต้จุฬา เอาครับตอนนี้แต้มเท่าไหร่แล้วปาเจียวรายงานหน่อยดิ กรรมการตัดสินโดยเสียโต้งลอตเตอรี่ สี่ต่อศูนย์โอ้โหไปไวครับไปไวเคมไวครับ เอาครับพม่าบอยตามหลังเสิร์ฟ ศูนย์ต่อสี่ครับพม่าบอยนี่คือเก่งที่สนามสาทร เอาครับเต้จุฬาวันนี้มาเยือนนะครับ เตะออกนะครับ บอยพม่านี่เป็นนักตะกร้อที่ตั้งใจเล่นนะครับ ครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับสนามสาทรหนึ่งต่อสี่นะครับหลังเท้าล่างไม่โดด โดดไม่ได้ครับอยากโดดไปโดดที่อื่นเต้จุฬาสายขวาครับมาดูโอ้ยเหลี่ยมนี้สุดยอดนะครับเต้จุฬาสายขวาหยอด เอาครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับ เต้จุฬาเอาครับบอยพม่าโอ้โหแตกลูกเสิร์ฟนะครับ
เมื่อใดว่างั้น
เมื่อคืนไม่ทำเงินตีไม่มา
ฮะ
เมื่อคืน ไก่แจ้กับปลาเจียวเสียพันสอง ไม่ทำเงินกับปลากระบี่ แลกข้ามหัวใครนะปลาเจียว เออ เอ๋สิบเอ็ดเท่าแพ้สิสิบเอ็ดเท่าเท่าแพ้เขาไหม เอาชมต่อครับ เป็นรองไม่ให้ปลาเจียวเข้ามารับไม่ให้ปลาเจียวเข้ามารับ เหรอ เพื่อนไปรองอ่ะ อะไรนะมาใกล้แก้วเพื่อนไปร้องเลยเนี่ยตายเลย เอาครับตอนนี้แต้ม ปะเจียวรายงานแต้มหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับเต้จุฬายังไงครับ หลังเท้าล่างนะครับโอ้ยลูกนี้สุดยอดนะครับพม่าปลอมนะครับ
หกแล้วหกแล้ว หนึ่งหก
สวัสดีเป็ดตะกร้อลาวนะครับหนึ่งต่อหกใช่ไหมปาเกียว
เอ้จุฬาได้
เอาครับเต้จุฬานำหกต่อหนึ่งนะครับ
บอยได้หนึ่งแต้ม
คู่นี้ชิง หนึ่งพัน บาทนะครับราคาซ้อมนะครับฝั่งละห้าร้อย
โอ้ยแม่จับสอง สองหกแล้ว
อ่าเป็ดตะกร้อลาว มืออื่นพี่แจ้บอมาอุดรบอกครับ ไม่ได้ไปครับ นะครับทำงานครับเป็ดตะกร้อลาว เอาเตะจุฬาครับหลังเท้าครับต้องมีพรสวรรค์นะครับถึงจะเล่นได้ครับ ครับเอาครับผมว่าผมแปลอย่างเดียวผมสู้เขาไม่ได้ครับ เอาลูกนี้ครับโอ้โหลูกนี้ ดิกเน็ตลงเฉยนะครับเต้จุฬา ทักทายกล้วยตานีนะครับแล้วก็ อีกหลายท่านขอบคุณมาก เอาครับหลังเท้าล่างครับบอยพม่าครับเสียเปรียบ รูปร่างแต่คือใจสู้ครับบอย บอยนี่เป็นตัวรับแขกครับเสกสรรรับมาหมดแล้วทีมชาติไทยทีมไม่ชาติไทยรับมาหมดแล้วซ้ายขวานี่ ต้องบอกว่า พอๆกันครับมองไม่ออกว่าซ้ายอันไหนขวาอันไหนซ้าย บอยนี่เป็นทุกเหลี่ยมเหลี่ยมถือไม้ยูคา เหลี่ยมถืออ่า แบกกระสอบ แบกกระสอบปูนถือเก้าอี้
เบะไม้ปลาเกียวเบะไม้
อุ้มเด็กน้อยคือเตะเตะทุกเหลี่ยม
ทุกเหลี่ยม
เป็นคนค้นหาค้นคิดเหลี่ยมแปลกๆมาแล้วก็อ่านกินตัวเองนะครับ
มันน่าปลาเกียวกับบอยเบะไม้แต่แก้ยังเตะเลย
นะครับ วันนั้นเด็กน้อยมา บอยไปขออุ้มลูกเขามาเตะแต่ก็เฉยเลยงงมากเลยครับผมกลัวเด็กจะหล่นนะครับ
อมลูก
แต่ว่าอ่าไม่เป็นไรครับ
หาเหลี่ยมได้ทุกเหลี่ยมมาบอยพม่าไง
บอยนี่คือเก่งนะครับทำเป็นเล่นนะครับดูครับเอาเต้จุฬานี่คือ เป็นต่อก่อนลงว่าเป็นต่อเทียบฟอร์มแล้วว่าเต้เต้เป็นต่อแต่นี่คือสนามพม่าบอย
ไม่ได้กินให้พี่บอยได้ง่ายๆนะครับ
อ่าบอยนี่สนามนี้เก่งนะครับสวัสดีคนบ้าแต่ก็ เอาตอนนี้รายงานแต้มด้วยเกียว โหเสิร์ฟยาวดีครับ
สามหก
โอ้ตีนตะขอหรือเปล่าครับเต้ลูกนี้ออกครับ
บอยได้สามแต้ม
สี่หกสี่หก
อ่าแล้วครับสี่หกแล้วครับ สี่หกแล้วครับบอยนี่บอกก่อนนะครับ เก่งในบ้านครับสี่หกครับ เสิร์ฟมาเข้าตัวเลยครับเอาเต้จุฬาไปครับลูกสามครับต้องไปหนึ่งสองสามครับลูกสี่ไปไม่ได้ครับอยากไปไปที่บ้านนะครับโอ้โหลูกนี้หยอดครับ เนียนมากนะครับ ลูกหยอดของพม่าบอย
บอยไม่ธรรมดาเว้ยหลังเท้า
สวัสดีทุกท่านครับมารับชมเอาครับตอนนี้ไล่จี้มาเป็นห้าต่อหกนะครับเกมสิบสองแต้มครับเอาน่าจะเกมสิบสองครับกติกาสาทรคือไม่ค่อยมีเกมสิบสามเอาแล้วครับตีเสมอเรียบร้อย ตีเสมอเรียบร้อยนะครับหกต่อหก โอ้จากนำสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เอาแล้วครับตอนนี้โมเมนตัมอยู่ฝั่ง
เกาหลีโปรตุเกส
พม่าปลอมครับเอาครับแห่งค่ายสาทรครับเต้จุฬาได้เปรียบ สูงยาวเข่าดีแต่ว่าบอยได้ได้ เป็นยังไง ได้ความคล่องครับตัวเล็กแต่ ต้องบอกว่าคล่องแคล่วเอาครับบอยบอยพม่ารู้จักไหมรู้จักไหมเต้จุฬาบอก รู้จักรู้จักตั้งนานแล้วเอาครับขาสั้นขายาวครับมาดูเอาครับขายาววิ่งก้าวเดียวทันบอยต้องวิ่งสองก้าวครับถึงจะทันลูกนี้ลงครับออกไม่ได้ครับปาเจียวอย่ามั่วครับสายตาสั้นไปตัดแว่นใส่ลูกนี้มันลงเยอะ
ไม่ลงเส้นเฉย
เออ ทักทายธีรวัฒน์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเอาครับหกต่อหกครับเต้จุฬาโอ้ยบอยครับพลิกเม็ดยังได้ครับบอยบอกว่ามาเต้มากลัวที่ไหนอ่าไอ้เต้ก็ไม่กลัวครับถ้ากลัวไม่มาสาทรเต้บอกสนามสาทรเป็นสนามที่เอาเงินออกยากเต้บอกเอาออกยาก มาก็เอาออกไม่ได้นะครับใคร เข้ามานี่ขนาดทีมชาติยังเอาออกไม่ได้มาดูว่าโอ้โหลูกนี้ครับมันไม่ข้าม
เจ๊เจ๊ยกให้ผมมาจำในสุราเนี่ย ยกให้ผมมาจำยกให้มวยน้อยมาจำนี่เต้ นะ
ครับสกอร์ยังหก สองนะครับ เลขหกสองตัวนะครับ หกเท่ากันเอาครับหกหกครับมาบอยเสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับโดดไม่ได้ครับครับกติกาโดดไม่ได้ครับไปครับไปไหนครับ เอาครับบอยครับเอาครับมาครับมาทุกเม็ด พม่าตัวนี้อันตรายสุดครับพม่าปลอมนี่เต้จุฬาโอ้โหลูกนี้ออกครับนี่ครับ คือหวังผลมันไม่ได้ ดั่งใจนะครับกะจะหยอดลูกมันออก พม่าบอยนำเจ็ดต่อหกหลังจากตกเป็นรองก่อนเตะนะครับโอ้โหเริ่มเกมใหม่ๆตามถึง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แต่ตอนนี้บอยเป็นต่อแล้วเต้จุฬา ไปครับ ยังไงครับความมึนอยู่ที่ฝั่งไหนครับความมึนความอดทน ความเขี้ยวครับเอาครับถ้ามีเขี้ยวก็หมดยกตัวอย่างเอร้อยเอ็ดเป็นนักตะกร้อที่เขี้ยวครับ เอาครับอย่างบอยครับดีดมาเอาครับเต้จุฬายังไงไปครับลูกนี้ยอดโอ้โหสุดยอดครับประเทศไทยใครก็ได้ลูกนี้เต้บอก ทักทายเต๋าอภิวัฒน์นะครับ ผิดขออภัยด้วยนะครับภาษาอังกฤษผม งูปลาปลานะครับเนื่องจากตอนที่เรียนม สาม ผมไม่เข้าเรียนนะครับคาบภาษาอังกฤษผมจะจะโดดนะครับโดดเรียนผมจะไม่เข้าเอาครับเตจุฬาลูกนี้ต้องเล่นครับปล่อยไม่ได้ครับเอาครับอย่าไปวัดดวงครับตะกร้อครับเอาต้องเอาทุกเม็ดครับต้องตัดสินใจก้ำกึ่งต้องเล่นไม่ใช่ไป ไปปล่อยครับหากินลูกออกลูกลงไม่เอาไม่ชอบมา เอาครับใช้ฝีมือสู้กันครับล้มไม่มีง่วงไม่มีตะกร้อไม่ใช่เทพโย ไอ้ลูกนี้ครับโอ้ลูกนี้ก้ำกึ่งต้องเล่นเต้จุฬาบอกเล่นไว้ก่อนนี่คือสายอาชีพเอาก็ไม่ใช่สายน้ำลายครับยังไงลูกนี้ยังได้ครับขายาวขาสั้นครับเอาครับพม่าปลอมยังไงลูกนี้มิดไหมโอ้มิดครับลูกหยอดพม่าบอย สุดยอดจริงๆนะครับลูกหยอดพม่าบอย ทักทายแอดมินเอกนะครับ วันนี้ใครไม่มีที่ไปเชิญได้นะครับสนามวันนี้ปิดเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนครับคอปบางพีห้าวกำลังวอร์มอยู่นะครับ นะครับ เอาครับ ยังไงครับตอนนี้พม่าบอยขึ้นนำเจ็ดต่อหกนะครับตามสายตาผมมองแต้มนะครับ สกอร์บอร์ดนะครับ สายตายาวนะครับ ตอนนี้พม่าบอยยังไงครับ พม่าบอยขอเบรกเกมนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ปอดเล็กนะครับ แต่ว่าใจใหญ่ หลวงพี่ป้างเข้ามานะครับห้าวห้าวเป้งหลวงพี่เอาครับเจ็ดต่อหกครับมาตรงตัวเลยครับหลังเท้าเอาครับความละเอียดความเขี้ยวครับมาดูโอ้ยลูกนี้ครับเตะ ยังไงครับคอบบางพีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะครับอยากมีส่วนร่วม แต่ก็อยากมีส่วนร่วม เอาครับเต้จุฬาเสิร์ฟ หกต่อเจ็ดครับเอาครับพม่าบอยรู้จักไหมพม่าบอยแพ้กะลาขาดนะครับเหลี่ยมนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเตะที่สนามแห่งนี้นะครับ นะครับ คอปอ่าขออภัย ฟอกภูกระดึงแพ้กะลานะครับเตะฝั่งละหมื่นที่สนามหนึ่งแห่งนี้นะครับ แพ้กะลานะครับโดดไม่ได้ครับหลังเท้าอย่างเดียวนะครับเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมเดียวกันนะครับ ฟอกภูกระดึงชิงสองหมื่นบาทวันนั้นผมทำงานนะครับ ไม่ได้ ได้มาไลฟ์สดนะครับ แพ้กะลาครับสู้กะลาไม่ได้นะครับ ป๊อกบอกจะแก้อยู่แต่ว่ายังไม่พร้อมทั้งสองฝ่ายกะลาก็ ติดง่วงครับเอ้ยไม่ใช่ติดติดเดินสายครับ ติดเดินสายไม่ค่อยว่าง นะครับ ป๊อกภูกระดึงก็ติดนะครับติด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 ฟอกไตครับอาทิตย์ละสามครั้งครับ ป๊อกเป็นคนที่ อ่า สู้ครับสู้ร่างกายสู้ครับผมชอบป๊อกครับ ร่างกายสู้ครับมาดูเอาครับยังไงครับเต้จุฬารู้จักไหมอ่าบอยบอกรู้จักตั้งนานแล้วชื่อเต้จุฬาบอยนี่คือเดินสายมาทั่วประเทศไทยลุก รู้ทุกสนามสนามเล็กๆนะครับ ไปสนามเล็กๆหากินอ่อยกินพม่าจ่ายาแล้วก็พม่าปลอม รู้ทุกสนามสนามไหนบอยไม่ไม่รู้จักไม่มีเมื่อก่อนนี้เดินสายพาผมไปเดินสายหลอกกินพม่าแถวปทุมธานีนะครับเอาครับยังไงครับพม่าเตะตะกร้อไม่เป็นเตะเส้นละสามพันจับขานอกอีกนะครับเขาจะเดี่ยวกับผมบอยบอกว่าไม่ให้ผมเดี่ยวนะครับโอ้เสียดายมากวันหลังมันไปกินคนเดียวครับสองสามหมื่นนะครับพม่าบอยนี่มันตัวแสบนะครับบอกไว้ก่อนครับอย่างไหนที่มันกินนี่มัน มันมันพาเราไปมันพาเราไปคือตอนที่พม่าเงินไม่ออกครับพาเราไปอ่อยใช่ไหมให้เสียก่อนนะครับ พอเงินพม่าออกมันมันมันแอบไปคนเดียวนะครับมันไม่เอาผมไปด้วยนะครับ พม่าคือตู้เป็นอย่างเดียวนะครับพม่าพม่าโรงงานครับจับตะกร้อลูกแรกยังไม่อยู่นะครับ เอาครับประชมต่อครับอย่าน้ำลายไม่ใช่เทพโย ไม่ใช่โปรเมอย่าน้ำลายครับยังไงครับเต้จุฬาแทงซ้ายซ้าย ขวาพอๆกันครับพม่าบอยมึนครับ ครับยังไงครับโก้ก็เล่นฝั่งโน้นครับโก้ก็เล่นฝั่งทีมงานโก้เจริญนครเอาครับมาก็เล่นกับเต้จุฬาสายตรงครับมาครับขานอกขาในครับใส่กันเลยชอบฝั่งไหนก็เล่นนะครับแต่ก็คือใส่กันเกินร้อยครับเอาครับยังไงครับไม่มีง่วงครับแต่ก็วัดฝีมือกันครับเอาครับบอลเมื่อคืนก็น่าจะง่วงครับบอลโลกผมว่าครับเอาครับยังไงครับบอลง่วงจริงๆครับโอ้ยมาลูกทันไหมขายาวทันครับเอาครับได้เปรียบส่วนสูงบอยนี่คือได้ความขาสั้นครับได้เปรียบขาสั้นตัวเล็กแต่ว่าใจเกินร้อยครับลูกนี้ทันไหมนี่แหละครับเหตุผลที่ ขาสั้นนะครับ <laughs> มันยังไม่แพ้ชนะเลยโก้เอ้ย เอาครับยังไงครับ ฝั่งนี้คือท็อปจันทบุรีต้นพม่าปลอมนะครับ เดินประกบอยู่นะครับแล้วจะยังไงครับประกบทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องประกบ เขาแบ่งหรือเปล่า <laughs> อะไรนะบอยพม่าว่าอะไรนะ เธอเธอรีบเสิร์ฟไปไม่ใช่เต้เต้บอยพม่าหมดแล้วรีบเสิร์ฟดิ รีบเสิร์ฟกรรมการ ไล่ไล่กันนักกีฬาลงหน่อยครับเออถ่วงเวลาเพราะว่าบอยพม่าฉลาดครับบอยพม่าเตะหลายเซตนะครับ อาศัยเบรกเกม ครับเสิร์ฟไปครับบอยพม่าครับเบรกเกมครับ ยังไงครับมาหลังเท้านี่เก่งนะครับชมนะครับเก่งทั้งคู่ครับ หลังเท้าล่างนี่คือ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งใครเอ่ยเบอร์หนึ่งน่าจะเป็น อาร์ตท่าเรือหรือเปล่านะผมก็ไม่เก่งผมไม่ใช่เทพโยจะรู้ทุกเวทนะครับผมก็เดาๆไปนะครับ นะครับหลังเท้าล่างนะ นะครับยังไงครับเตะจุฬาเตะจุฬาไปครับขวาสุดบ่อยมาไปครับ ไหนครับไปไหนครับยังอยู่ครับโอ้โหผมแปลไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ มาดูลูกนี้ออก ทักทายหนุ่มราชอะไรนะหนุ่มนิรนามนามวสัน
ไฟใหม่ได้กี่บาท
ฮะ
ไฟ
ไฟอะไรอ่ะ
บริษัทมีป่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วเออตั้งนานแล้ว
ไอ้หลอดนี่มันหมดแล้วหาซื้อไม่ได้
ตะโยงบอกหลอด แอล ซี ดี ไม่ใช่เหรอเหรอ
ไม่ใช่เอาที ผมไปซื้อมาแล้วมันเหลือแค่สองหลอด
แล้วเออ ไปซื้อที่ไหนทีนี้
ขั้วมันติดขั้วมันเสีย
เพราะนั้นตะกร้อโดนมั้ง
ข้อมันขั้วมันเสียแล้ว
เหรออ๋อลงแล้วเหรอ
มัน มันหมดหมดยุค
เหรอ
เออหมดรุ่น
แล้วทำไง
ก็ต้องไปซื้อหลอดมาใหม่ขั้ว
เหรอ ซื้อซื้อซื้อแต่หลอดใช่ไหม
ซื้อหมดทุกอย่าง
อ๋อซื้อซื้อยกชุดเลย
เออ ซื้อชุดหมด
ผมกลัวอะไรนะแต่แก้ปีศาจ แหละครับอันตรายกลัวทำไมครับสัน
ว่าติด
สันพุทธบูชา สัน สันพุทธบูชาใช่ไหมนี่หนุ่มนิรนาม
สันจ๋อมีไหมสันจ๋อฮะ
สันนี่ผมจำผิดนะโคตุกสันนี่กับอะไรนะแสบผมจำผิด
เสียบนี่เสียบแปดแปด
ไม่ว่าหน้าตา
ไม่เหมือน
เหรอ
สันสันพุทธบูชาสันจ๋อรู้มีไหมสันจ๋อ
อ่า โอ้ลูกนี้ครับ
แต่จ๋ออยู่อ่ะ
บอยตีเสมอเรียบร้อย
ฮะ นมนิรนามอ่ะสันจ๋อมีเปล่าสันจ๋อ
เออสันจ๋อไม้ไวเลยสันจ๋อนี่ไม้ไวเลยถ้าสันจ๋อนะ โคตุกกับปะเจียวเตะได้เลยข้ามหัวนะฟังเหลี่ยมนะต้องฟังเหลี่ยมนะอ่าครับยังไงครับตีเสมอเรียบร้อยครับพม่าบอยครับสิบต่อสิบครับเต้จุฬาอ่าคู่นี้ครับขานอกก็ประมาณสี่ห้าร้อยครับข้างในหนึ่งพันครับมาดูครับ อ่าวัดความ ยังไงครับวัดความยังไงครับความแม่นยำความอดทน ความพื้น
สันจ๋อกับสันปุ้ย สันปุ้ย
เอาครับบอยพม่าบอยพม่านี่เล่นดีนะ ครับแพ้กะลาได้ไง บอยเนาะ บอยไม่น่าแพ้กะลาเนาะ
ใจไม่ดี
เหรอเต้นี่ เต้เขาชนะกะลาขาดนะครับ เต้ชนะกะลาขาด แต่มัน
ตีไปก่อนนะ
นะ
ตีไปก่อน
มันได้
คนคือเบิ้งคนคือเบิ้งหน่อยกัน
คนคนหนีหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันโดน
เดี๋ยวสิกูนี่กูปฏิเตะกับเตะแล้วเดียวกับเตะ
โก้เหรอ เหรอเดี๋ยวแพ้ไหน
ทำกันได้เหรอ
เดี๋ยว
ปีเปียด
ฮะปีนไปอ่า
ไม่ต้อง
ขอแก้ไว้ก่อนเลยเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไล่สุดนะ
ขอแก้ไว้ก่อนเลย
อายเขา
ขอแก้ไว้ก่อนเลยนะไม่ใช่ขอขอเล่นไว้ก่อนเลยร้อยหนึ่ง
บอกจะเล่นจะเล่นเตะเห็นป่ะอ่าแล้วจะเล่นจะเล่นเลยว่าไม่ต้องหูจักเหลี่ยม
เหลี่ยมไหน เหลี่ยมไหนไม่ใช่เหลี่ยมไหนโก้ ไม่ใช่เขาถามเหลี่ยมก่อนสิ
ไม่ต้องหูจักเหลี่ยม
ไม่ได้เอาครับเสิร์ฟไปครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
แต่ตรงนี้ว่าขามแพ้เลยตรงตรง
แต้มสิบต่อสิบ สิบต่อสิบนะครับ กิตสนะเบาะยนต์หวัดดีเสียชัยสะพานกรุงเทพออกบอล อาบอยหลังเท้าขั้นเทพ สิบต่อสิบนะครับ ขออภัย บอยนี่คือขยันซ้อมนะครับ ไม่แปลกนะครับที่บอลอ่าขอไปที่บอยเล่นเก่งนะครับบอยเป็นคนที่ตั้งใจเล่นนะครับ โอ้นี่ครับหยอดนะครับ หยอดต้องบอกว่าสุดยอดนะครับลูกหยอด ขึ้นนำสิบเอ็ดต่อสิบแต้มเดียวเกม แต้มเดียวเกมนะครับ เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับพม่าบอย เต้จุฬาก็ทำดีมาตลอดนะครับ แต่ว่ามาพลาด ลูกสุดท้ายครับ หยอดไม่ข้ามครับเอาครับบอยครับไหวครับผมบอกก่อนเต้จุฬาถือว่าเก่งครับเอาครับเก่งเจอเก่งครับมาดู ใครจะพลาดครับความยังไงครับโอ้ยลูกหยอดตรงนี้กล้านะครับใจนี่ต้องบอกว่าต้องต้องยอมนะครับยอมแล้วจ้านะครับกล้าหยอดนะครับลูกนี้มันคือหยอดนี่มัน
เอาน้ำแข็งไหม
ถ้าไม่แม่นยำ
เย็นเปล่า
เย็นเย็น
เอาไหมแก้ว
เย็นไม่เอา เอาครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับฝั่งบอยแต้มเดียวฝั่งนี้ก็แต้มเดียวนะครับ ตีเสมอขอแต้มเดียวตีเสมอเอาครับเต้จุฬาครับตรงนี้เสิร์ฟครับหยอดแต่ว่ามันมันโด่งครับมาดูพม่าบอยครับเอาครับ แตกยากครับเวียนนี้แตกยากครับพม่าบอยเอาแล้วครับหันหลังให้ครับเตะมาแล้วครับมาทุกเม็ดพม่าบอยบอกไว้ก่อนเลยว่ามึนครับคนนี้มันมึนมึนครับเอาเต้จุฬามึนไหมมีความอดทนไหมเอาครับไปครับโต้ไว้โดดไม่ได้ครับโดดไม่ได้ครับกติกาโอ้พลาดครับบอยก็พลาดครับเอาแล้วครับตีเสมอครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดโอ้โห คู่นี้ครับต้องบอกว่าวัดกันนะครับชิงดำชิงดำตอนนี้โอกาสต้องบอกว่าเป็นของเต้จุฬา เอาครับเต้จุฬาแมตช์ไหวครั้งแรก เอาครับเกมไม่เกมบอยพม่าต้องบอกว่าโคตรตะกร้อนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับเหลี่ยมแปลกๆนี่สรรหามาไม้โยคาเก้าอี้ครับอุ้มมาเตะครับ บอยจุฬาเอ้ยไม่ใช่ เต้จุฬาเสิร์ฟบอยหันหลังให้มาทุกเม็ดเต้จุฬาไงพลาดไหมมาดูลูกเกมลูกเกมบอยยังไงครับบอยบอยพม่าปลอมเอาครับเต้จุฬาเกมไม่เกมเกมไม่เกมถ้าไม่เกมก็มีโอกาสแพ้สูงโอ้พลาดครับพลาดลูกสุดท้ายครับบอยพม่าครับเสียดายครับโอ้เสียดายมากครับอุตส่าห์ มีโอกาสเกมก่อนนะครับขึ้นนำสิบเอ็ดต่อสิบแต่ว่า หลังเท้านะครับหลังเท้าล่างครับมันโอกาสมันพลาดสูงนะครับ โอ้เสียดายแทนพม่าบอยนะครับ โอเคนะครับเต้จุฬาก็บวกขานอกนิดๆหน่อยๆนะครับจับเพิ่มนะครับคือเป็นเหลี่ยม เหลี่ยมซ้อมนะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาชมใหม่แอดมินตอนนี้ก็เริ่มตึงๆแล้วครับ ไปไหนต่อครับ จบจากไลฟ์สดครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านเข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปนะครับโก้เจริญนครลงสนาม เตะกับใครไม่บอกเดี๋ยวมาชมเองคอบบางพีน่าจะมีส่วนร่วมหรือว่าเต้จุฬาหรือว่าเดี่ยวกันไม่บอกโอเคสวัสดีครับ